เอาวันนี้จะพามาดูการตั้งคอยไฟของเครื่องตัดหญ้า รุ่น สามสองแปด ครับ ซี จี สามสองแปด เนี่ย การตั้งคอยไฟมันจะไม่เหมือนกับพวก เอ่อ เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง เพราะว่าเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันวัด ระยะห่างคอยหัวเทียนอยู่ด้านนอกได้ แต่ตัวนี้เนี่ย มันอยู่ด้านในครับ มันมีฝาครอบประกบแบบนี้ เวลาเราจะ ทำวัดหาอะไรไปสอดวัดเนี่ย มันลำบาก มันทำไม่ได้ครับ เหมือนกับเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่งนะนะ การตั้งของเราก็จะตั้งแบบ เนี้ย อ่า มันจะมีบ่าตรงนี้อยู่ เนี่ย บ่าของฝาครอบนะฮะ ทั้งสองข้างเลย มันจะมีบ่าอยู่ เวลาเราเอาคอยไฟมาปุ๊บ ให้วางคอยไฟ อยู่ในระดับเดียวกับฝาครอบตรงนี้ เอาให้มันอยู่ในระดับเดียวกันเลย ถ้าหาก ถ้าหากมันยกขึ้นสูงนะครับ มันจะทำให้ ตัวคอยไฟเนี่ย มันไปติดกับ จานไฟ มันก็ใส่ประกอบกลับเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าหากเราดันลงมาเยอะจนเกินไป บางตัวช่องว่างไอ้ตัวนี้ มันโยกขึ้นโยกลงได้เยอะจนเกินไปเนี่ย เราดันลงมาสุดปุ๊บ มันก็ทำให้คอยไฟมันห่างจนเกินไป ในระดับที่พอดี ระดับที่ไม่ห่าง แล้วก็ไม่สนิทจนเกินไป ก็จะอยู่ที่ระดับนี้แหละ ให้พอดีกับฝาครอบตรงนี้เนี่ย ฝาครอบของ คอยไฟเนี่ยนะ แล้วก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปอย่าเพิ่งตึงนะ ขันเข้าไปที่แรกเนี่ย ขันเข้าไปอย่าเพิ่งแน่นครับ หลังจากนั้นก็โยกขึ้นโยกลงให้มันเสมอ เนี่ย ให้มันเสมอกับบ่าตัวสีแดงๆเนี่ยนะ พอมันบ่ามันเสมอเสร็จปุ๊บ เราค่อยขันแน่นครับ ล็อกแน่นได้เลย ถ้าหากบ่ามันเสมอ ขันพอตึงๆก็พอครับ นะก็จะออกมาประมาณนี้ ระยะนี้ก็จะอยู่ในระยะที่พอดีไม่ห่างแล้วก็ไม่ไม่ชิดจนเกินไปครับ เนี่ย เรามองลงไปมันก็จะเสมอกันพอดีเลยครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการ ติดตั้ง การตั้งระยะห่างคอยไฟของเครื่องตัดหญ้า สามสองแปด ครับ